นี่คือ Double X นะครับ Double X คือวิตามินรวม เกลือแร่รวม สมุนไพรรวม คือสารอาหารที่ร่างกายต้องการครบนะครับ วิตามินทั้งหมดมี สิบสอง ชนิดนะครับ เกลือแร่ สิบ ชนิดนะครับ ไฟโตนิวเทรียน ยี่สิบ ชนิดนะครับ ผมจะอธิบายไฟโตนิวเทรียนนะครับ ไฟโตนิวเทรียนก็เหมือนกับเป็นสมุนไพรนะครับ ยี่สิบ ชนิดนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ เม็ดสีน้ำตาลนะครับผมครับเกลือแร่ก็เป็นสี silver นะฮะ ส่วนวิตามินก็เป็นสีส้มนะฮะ ก็ทั้งหมดนี่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายแข็งแรงสดชื่นตลอดทั้งวันนะครับ